นางแบบยังอยากเป็นอยู่ไหมคะ
เป็นค่ะ เมื่อวันก่อนนะคะ หนูไปเดินแฟชั่นโชว์ หนูขอเล่านะ
ได้เลย
หนูเนี่ยอยากเป็นโมเดล passion ฉันคืออันนั้น ฉันอยากเป็นโมเดล ฉันอยากแบบว่าถ่าย magazine walk runway พยายามบอก manager เราว่า พี่คะ พยายามรับนางแบบให้มากขึ้นนะคะ เพราะหนูอยากมี mood นางแบบอยู่ อยากแบบสวย beautiful ไม่อยากเป็น comedian all the time หนูได้รับไปเดินแล้วหนูเห็นโมเดล หนูแบบ oh my god ฉันตัวเล็กที่สุดแต่ฉันเป็นโมเดลนะ แต่ฉันเป็นโมเดลนะ ดีใจแล้วช็อตหนึ่งพอไปรู้ในกลุ่มอะโอ๊ยเสียงสู้
ใครทำอะไร
ใครทำอะไร เห็นไหมคนพูดเรื่องนางแบบแบบดวงมันไม่มานะคะ แล้วพี่รู้ไหมหนูไปอยู่กลุ่มอะไรที่เดินอ่ะ หนูได้ไปอยู่กลุ่ม Drag Race Thailand แล้วพี่อาร์ตอารยามาบอกว่าเราจะไม่เดินเหมือนนางแบบนะคะ เราต้องเดินแบบ performer แล้วแนแบบดีใจถ้าเกิดจะตีลังกาตีได้เลย แล้วหนูแบบ พี่อาร์ตอ่ะ พี่อาร์ตอ่ะหนูว่าจะมาสวยมาเดินแบบ cheekbone อะไรเงี้ย แล้วหนูต้องล้มกลางแบบเดินแบบเพราะต้องโชว์รองเท้า หนูก็เลยแบบ fail นิดนึงอะค่ะ แต่ว่าลูกค้าชอบมาก ลูกค้า